หลายคนเดินทางเป็นร้อยกิโล เพื่อไปกราบไหว้พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ หรือต่อแถวรอคิว ทำบุญกับพระเกจิชื่อดัง ซึ่งนั่นไม่ผิดครับ แต่เรามักลืมไปว่า มีพระอยู่กลุ่มหนึ่ง ที่ปฏิบัติธรรมกับเรามาทั้งชีวิต ท่านไม่ได้นั่งบนอาสนะสูงสูง แต่ท่านนั่งอยู่ที่โต๊ะกินข้าว ในบ้านเรานี่เอง การทำบุญกับพระในบ้าน ไม่ใช่แค่การให้เงินหรือซื้อของใช้ แต่คือการถวายความอุ่นใจให้ท่านครับ คำถามคือ วันนี้ เราสวดมนต์ให้พระนอกบ้าน ฟังบ่อยกว่าพูดดี กับพระในบ้านหรือเปล่า อย่าปล่อยให้ท่านเป็นพระที่ถูกลืม เพียงเพราะท่านอยู่ใกล้ตัวเราเกินไปนะครับ ความตื่นรู้ที่แท้จริง ไม่ได้เกิดจากการหลับตา ทำสมาธิในป่าลึก แต่มันคือ การลืมตาให้กว้าง แล้วมองเห็นรอยเหี่ยวย่นบนมือของพ่อแม่ เห็นความเหนื่อยล้าในแววตาของท่าน และตระหนักได้ว่า เวลาของเราที่จะทำบุญกับท่าน ไม่ได้มีอยู่ตลอดไป เลิกคิดว่าเดี๋ยวค่อยทำ หรือไว้วันหยุดค่อยไปหา เพราะภายในบ้านไม่มีกำหนดการสึก ท่านอยู่กับเราตามกาลเวลาที่จำกัด เลิกหลงบุญนอกบ้าน จนลืมหน้าที่ในบ้าน การกราบพระหมื่นครั้ง ก็ไม่สู้การก้มกราบเช็ดเท้าให้พ่อแม่ ด้วยความสำนึกคุณเพียงครั้งเดียว คุณว่าไหม เรายอมสะสมแต้มบุญ ด้วยการทำบุญออนไลน์ หรือโอนไวเพื่อให้สบายใจ แต่กลับยอมติดค้างบุญ กับคนที่หุงข้าวให้เรากินมาตลอดชีวิต การทำบุญกับพ่อแม่จริงๆแล้ว มันคือผลตอบแทนของการลงทุน เพราะผลบุญนี้ไม่ต้องรอชาติหน้า แต่มันเห็นผลทันทีในแววตาของท่าน ลองเปลี่ยนจาก การขอพรจากพระพุทธรูป มาเป็นการเป็นพรให้พ่อแม่ดูครับ แค่กลับไปกินข้าวพร้อมท่าน หรือฟังท่านบ่นเรื่องเดิมๆ ด้วยรอยยิ้ม เชื่อไหมว่า แต้มบุญของคุณ จะพุ่งกระฉูด มากกว่าการถวายผ้าป่าเป็นกองกองเสียอีก จุดที่ต้องตื่นรู้ การตื่นรู้ในบ้าน ไม่ใช่การนั่งสมาธิจนเห็นแสงสี แต่คือการเห็นความจริงว่า เรามักจะใจดีกับคนไกลตัว แต่กลับใจร้ายกับคนใกล้ชิด เราถวายน้ำปานะประณีตให้พระที่วัดได้ แต่แค่น้ำเปล่าแก้วเดียว ให้พ่อที่กำลังไอ เรากลับมองข้ามไปเสียอย่างนั้น ลองมองพระในบ้าน ให้เหมือนพระประธานที่พูดได้ดูครับ ท่านไม่ได้ต้องการทองคำเปลวมาแปะหน้าผาก แต่ท่านต้องการคำชมว่ากับข้าวอร่อย ท่านไม่ได้ต้องการบทสวดมนต์ภาษาบาลี ที่ท่านฟังไม่รู้เรื่อง แต่ท่านต้องการบทสนทนา ว่าวันนี้เราเจออะไรมาบ้าง จำไว้นะครับ บุญที่ทำกับคนอื่น มันคือการสะสมบารมี แต่บุญที่ทำกับพระในบ้าน มันคือการชำระใจตัวเองครับ บ้านของเราจริงๆ คือ วัดที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด และพ่อแม่คือพระประธาน ที่ขยับเขยื้อนได้ การดูแลพระในบ้าน ไม่ได้อาศัยธูปเทียน แต่อาศัยความใจเย็น เป็นเครื่องบูชา และอาศัยคำพูดที่ถนอมน้ำใจ เป็นบทสวดมนต์ บางคนทำบุญล้างห้องน้ำวัดได้เป็น10ห้อง แต่กลับปล่อยให้จานข้าวที่บ้าน วางทิ้งไว้ให้แม่ล้าง บุญที่แท้จริง ไม่ได้วัดกันที่จำนวนเงินที่ใส่ซอง แต่อยู่ที่ว่าเราลดทิฐิ และเพิ่มเมตตา ให้กับคนที่รักเราที่สุด ได้มากแค่ไหนต่างหากครับ คุณเคยสังเกตไหมครับ เวลาเราไปวัด เราจะประคองดอกไม้ธูปเทียนอย่างดี กลัวกลีบดอกไม้จะช้ำ กลัวควันธูปจะดับ เพราะเราเชื่อว่า นั่นคือการบูชาที่สูงส่ง แต่พอตัดภาพมาที่บ้าน พระประธานที่มีลมหายใจอย่างพ่อแม่ เรากลับวางท่านไว้ เหมือนเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งในบ้าน ที่ฝุ่นเกาะบ้าง หรือชำรุดบ้าง เราก็มองว่าไม่เป็นไร บุญที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ไม่ได้เกิดจากการเดินทางไกลไปบนยอดเขา แต่มันเกิดจากการโน้มตัวลงมานวดขา ให้คนที่เดินจูงมือคุณ มาตั้งแต่เล็กๆนั่นแหละครับ คือการปิดทองที่องค์พระได้ตรงจุดที่สุด เรามักจะเชี่ยวชาญ เรื่องการแสวงบุญ แต่เรามักจะสอบตก เรื่องการรักษาบุญ เราเดินทางไปกราบพระเกจิ เพื่อขอให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง แต่เรากลับทิ้งคำอวยพรที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ไว้ที่โต๊ะกินข้าวที่บ้าน จำไว้นะครับ บุญกับคนอื่น ทำเมื่อไหร่ก็ได้ มีโอกาสเมื่อไหร่ก็ทำ แต่บุญกับพระในบ้าน มีวันหมดอายุครับ อย่าปล่อยให้ความตื่นรู้ของคุณ เกิดขึ้นในวันที่ท่านหลับตาไปแล้ว วันนี้กลับบ้านไปนะครับ ไม่ต้องมีพานพุ่ม ไม่ต้องมีบทสวดมนต์ยาวๆ แค่ประคองมือท่าน แล้วบอกว่า ขอบคุณนะที่อยู่เป็นพระในบ้านให้ลูก เพราะในวันที่โลกภายนอกใจร้ายกับคุณที่สุด พระองค์นี่แหละครับ ที่จะให้พรและกอดคุณ ด้วยความรักที่ไม่มีเงื่อนไข โดยที่คุณไม่ต้องเสียเงินทำบุญแม้แต่บาทเดียว